มาครับ ต่อไปเราไปอินเดียกันครับ ไปเที่ยวอินเดีย อันนี้เป็น แค่แนวทางนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อินเดีย ใส่วันที่ไปเลย ชุบชุบเฮ้ย2 6 5อย่างนี้ 4802976 ไป0เลย ชอบ ก็เป็น 04 08 02 09 07 06 นะครับ ชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นนะครับ แล้วก็ไล่เลขมาเลยนะชอบ2ก็ไป2เป็น24 28 20อย่างนี้นะครับ ไป อียิปต์ วันนี้จะเป็นอียิปต์หรืออีปอบ 264019 3ชอบ9 92 96 94 90 91 93นี่นะครับ แนวทางของอินเดียแล้วก็อียิปต์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ย้ำนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่ได้ชักชวนให้ใครมาเล่นการพนันนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับผม